เริ่มปั่นที่นี่เลย
ไปกัน
ยกรถ ที่แมว
จะขึ้น ยังไม่สว่าง เปิดไฟหน้าก่อน
มันฝนตกเนาะ โอ้ย ถ้ารถขึ้น
แปลง
ไปได้
ครัวเนี่ย แปลงครัว
ไม่ รถขึ้นรถอย่างนี้ไปไม่ได้เลยเนี่ย
กว้างขนาดอะ
ไหน
ที่ดินเขาข้างแปลงนะ
ตั้ง
5:50
ที่เป็นคือง่ายเนาะเพราะมันเป็นโคกเป็นนาเนาะมันเป็นบ้านไง
อีก50กว่ากิโลถึงสกลนคร
อันนี้มาอยู่ที่หลังถนนนั่น
ยังบอกเลยรอบสามมันที่เขาว่าดินก็ขยายในตรงนั้นทำประชาพิจารณ์อย่างนี้ยังเนี่ย ตัวบอกว่าเกี่ยวเลยว่าคนตัดไปแล้ว
ตัดไปแล้ว
แล้วทีนี้คนก็ทำในส่วนของเปิ้ลก็ได้ไปลุกล้ำที่ชาวบ้านที่นั้นมันก็ไปทำประชาพิจารณ์
เป็น
บอกเป็นคือแล้วคนตัดไปนับมาใหม่ บอกทีนี้ชาวบ้านเรื่องแต่ก็ทำเองทำประชาพิจารณ์
ก็ส่วนโกอ่ะเป็นก็ไม่เป็น100
แต่
เมตร
ก็แล้วนี่ชาวบ้านมัน
ได้แต่ไหน
ไม่เคย
ได้ ร้าน
ฮะ
พี่เขาไม่เคยปิ้นแปดสักที
ไม่ใช่หลายนะ
ไม่เคยพี่ไม่เคยปิ้นแปด
เข้ากลางสวนเลย
ภาคมันจะเป็น
อ่า
ที่สวนมีสองฝั่ง
เหลือหน่อยเดียวนะ5 ไร่
ที่ไหนอันโก
ทำแกงโยง แหวนภาษา
โอ้มืดไม่เห็นเลย
มืดไปเห็นยังยกเหงาอยู่
นี่เนาะเขาเปิดไฟให้
ปิดกัน
อ๋อ
ปิดกันแล้วก็ถอดออกมา
ปิดถอดแล้วเขาเข้าใหม่
แกะออกมาเลย
แล้ว
แกะแบตออกมาเปลี่ยน
เข้าใหม่ก็ยังเดินนะครับ
ภาคสิ สวัสดียามเช้าวันศุกร์
วันเสาร์
เสาร์แล้วครับ
สวัสดีวันเช้าวันเสาร์ที่ 25
กรกฎาคม
กระดอกกระแดกกระดากโค้ง
ฝนตกค่ะฝนตก
นิดหน่อย
ตลอดทาง
นิดหน่อย
ชุ่มฉ่ำดี
ตอนนี้ตื่นนอนแล้วนะคะ
แนะนำสิพี่โชเฟอร์ชื่อนู้นชื่อนี้ก็ว่าไป
หอมยาวแล้วไหมครับ
ฮะ
ยาวแล้ว